ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG Auto Review ที่ที่เราจะพาคุณเจาะลึกยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังโลดแล่นอยู่บนท้องถนน และวันนี้เราจะพาคุณไปดูหนึ่งในรถกระบะที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี Toyota Tacoma รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า โดยในปีนี้ Toyota ได้ทำการออกแบบ Tacoma ใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่แค่เปลี่ยนหน้าตาเท่านั้น แต่นี่คือการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ทั้งภายนอกและภายในดังนั้นคาดเข็มขัดให้แน่น เพราะเรากำลังจะพาคุณไปดูรายละเอียดทั้งหมด ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดุดัน สมรรถนะการขับขี่ภายในห้องโดยสาร ไปจนถึงราคาที่คุณควรรู้ มาเริ่มกันที่สิ่งแรกที่สะดุดตา ภายนอกของรถ Tacoma ปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ ใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ แบบเดียวกับ Tundra และ Sequoia ซึ่งทำให้รถดูบึกบึนและทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่ ทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่โดดเด่น ด้วยไฟหน้าเลดซึ่งตอนนี้มีให้เกือบทุกรุ่นย่อยเส้นสายของตัวถังดูคมชัดขึ้นซุ้มล้อดูชัดเจนและแข็งแกร่งขึ้นทำให้ตัวรถดูสปอร์ตและมีพลังมากกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน แต่ละรุ่นย่อยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอส อาร์ เอส อาร์ ห้า ที อาร์ ดี Sport ที อาร์ ดี Off-Road Limited รวมถึงรุ่นใหม่อย่าง Trailhunter และ ที อาร์ ดี Pro เช่น ในรุ่น ที อาร์ ดี Pro จะมาพร้อมกันชนหน้าทรงสูงแผ่นกันกระแทกอลูมิเนียม และยางออฟโรดดอกลึกที่ดูพร้อมลุยทุกสภาพเส้นทางสรุปแล้ว โตโยต้าทำได้ยอดเยี่ยมในการปรับโฉมให้ Tacoma ดูทันสมัยขึ้น โดยไม่ทิ้งเอกลักษณ์ความแกร่งที่คนรักกระบะชื่นชอบ ต่อกันที่เรื่องสมรรถนะปีนี้โตโยต้าตัดสินใจถอดเครื่องยนต์ วี หก ตัวเดิมออกแล้ว แทนที่ด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์สี่สูบขนาด สองจุดสี่ ลิตรถึงแม้จะเล็กลงแต่พลังไม่ธรรมดาเลยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และการตั้งค่าเครื่องยนต์ใหม่ นี้สามารถผลิตกำลังได้ระหว่าง สองร้อยยี่สิบแปด ถึง สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุดถึง สามร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ฟุต ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นมากเมื่อเทียบกับรุ่นเดิม และถ้าคุณมองหาทางเลือกที่แรงยิ่งขึ้น หรือต้องการความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โตโยต้าก็มีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริด i-Force Max ซึ่งจับคู่เครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมถึง สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง สี่ร้อยหกสิบห้า ปอนด์ฟุต ถือเป็นพลังระดับแชมป์ของรถกระบะขนาดกลางเลยทีเดียว ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และใช่แล้ว โตโยต้ายังเอาใจสายคลาสสิก ด้วยเกียร์ธรรมดา หก สปีด ในบางรุ่นระบบขับเคลื่อนล้อหลังเป็นมาตรฐานแต่เกือบทุกรุ่นมีตัวเลือกขับเคลื่อนสี่ล้อ โดยเฉพาะรุ่น ที อาร์ ดี Off-Road และ ที อาร์ ดี Pro ที่มาพร้อมของแต่งสายลุยเต็มพิกัด เช่นระบบตัดการทำงานของเหล็กกันโคลงหน้าระบบเลือกโหมดการขับขี่บนพื้นผิวต่างๆ ระบบคลานอัตโนมัติ และช่วงล่างที่อัปเกรดใหม่ ระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบคอยล์สปริงในรุ่นหลักทำให้ขับขี่บนถนนได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคงกว่าที่เคยส่วนรุ่นพื้น ฐานยังคงใช้แหนบอยู่สำหรับการลุยทางออฟโรด ก็ยังไว้ใจได้เหมือนเดิมไม่ว่าจะทางเรียบหรือทางวิบาก Tacoma ใหม่คันนี้ก็พร้อมลุยทุกเส้นทางอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารของ Tacoma ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถูกยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน ห้องโดยสารตอนนี้ดูทันสมัยเน้นเทคโนโลยี และให้ความสบายมากยิ่งขึ้น โดยหน้าจอกลางขนาดมาตรฐานคือ แปด นิ้ว แต่ในรุ่นสูงจะได้หน้าจอขนาดใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้ว ที่มาพร้อมซอฟต์แวร์ Infotainment เวอร์ชันล่าสุดของ Toyota รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทุกรุ่นอย่างครบถ้วน มาตรวัดดิจิทัล ที่มีให้เลือกทั้งขนาด เจ็ด นิ้ว หรือ สิบสองจุดสาม นิ้วตามแต่ละรุ่นย่อยก็ช่วยเติมความล้ำสมัยเข้าไปอีก วัสดุภายในดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมีพื้นผิวแบบ soft touch เบาะนั่งที่นุ่ม และกระชับขึ้น และการจัดวางภายในที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าเดิมที่นั่งด้านหลังของรุ่นตัวถังสี่ประตู Crew Cab ก็มีพื้นที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากการออกแบบภายในและโครงสร้างแพลตฟอร์มใหม่ที่ใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับสายลุยหรือคนที่ชอบการตั้งแคมป์รุ่น Trailhunter จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เพราะมาพร้อมกับการยกช่วงล่างจากโรงงานโช้ค อาร์ โอ แมนิวยางกูดีขนาด สามสิบสาม นิ้ว และระบบราวอเนกประสงค์ที่กระบะหลังโตโยต้าออกแบบรุ่นนี้ให้พร้อมสำหรับการผจญภัยจริงจังส่วนรุ่น ที อาร์ ดี Pro ก็ยังคงเป็นราชาแห่งเส้นทางออฟโรดมาพร้อมโช้คฟ็อกแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ และระบบไฮบริดทรงพลังที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้ แล้วราคาหลักรุ่นพื้นฐาน เอส อาร์ เริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าแข่งขันได้ในตลาดรถกระบะขนาดกลางแต่แน่นอนว่าเมื่อขยับไปรุ่นสูงขึ้น หรือเพิ่มออปชั่นราคาก็ขยับตามไปด้วยรุ่น ที อาร์ ดี Off-Road เริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์กลางๆ ในขณะที่รุ่นไฮบริดอย่าง ที อาร์ ดี Pro และ Trailhunter อาจแต่เกิน ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เลยทีเดียวอาจดูแพง แต่เมื่อดูจากสมรรถนะความสามารถและฟีเจอร์ที่อัดแน่นในแต่ละคันก็เข้าใจได้ว่าจ่ายแล้วได้อะไร สรุปแล้ว โตโยต้า ทาโคมา ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดา แต่นี่คือการยกระดับครั้งใหญ่ ทั้งในเรื่องของความแข็งแกร่งความทันสมัย และความหรูหรา โดยยังคงรักษาจิตวิญญาณสายลุยเอาไว้อย่างเหนียวแน่นไม่ว่าคุณจะเป็นสายเดินทางวันหยุดนักลุยเส้นทางธรรมชาติ หรือแค่ต้องการรถกระบะคู่ใจที่ไว้ใจได้ Tacoma ใหม่ คันนี้มีคำตอบให้คุณแน่นอน ขอบคุณที่รับชม NG Auto Review ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าชอบรุ่นไหนของ Tacoma มากที่สุด และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นเด็ดๆ จากพวกเราแล้ว เจอกันคลิปหน้า